สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการติดตั้งตัวท้ายสั้นนะครับวันนี้ผมจะมาติดตั้งตัวท้ายสั้นธรรมดาของแบรนด์ Buffalo Wings นะครับกับรุ่น อาร์ สาม นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเองได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เราก็ยึดกับจุดเดิมของตัวท้ายได้เลยนะครับเดี๋ยวจะติดตั้งยังไงก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าครับ อ่าพอสำหรับตัว อาร์ สาม นะครับพอเราจะถอดท้ายเดิมออกเนี่ยเราก็ มารื้อตัวตรงนี้แล้วก็ตัวปลั๊กไฟนะครับจะอยู่ใต้เบาะ ของคนขับนะครับแล้วก็สำหรับนี้ผมถอดตัวท้ายเดิมไว้แล้วเนี่ยเราก็มาติดตั้งตัวท้าย Buffalo ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็แกะเอากล่องนี้ออกก่อน สำหรับรูยึดนะครับปกติเขาก็จะยึดทั้งหมดสี่ตัวนะครับแต่ว่าสำหรับตัวท้าย Buffalo เนี่ยเราก็ยึดสองตัวก็ได้นะครับเป็นรูหน้าสองตัวนี้นะครับมันก็จะพอดีกับตัวขายึดเลย ผมก็จะมาติดตั้งให้ดูกันนะครับ สำหรับตัวท้าย Buffalo นะครับเราก็จะมีตัวขายึดนะครับเป็นด้านบนแบบนี้เราสามารถยึดน็อตได้ตามช่องของตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยจะยึดได้กับรถหลายรุ่นเลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ตัว อาร์ สาม เนี่ยมันก็จะพอดีกับช่องเดิมตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเทียบให้ดูนะ พอเราใส่ไปปุ๊บเราก็จะยึดได้กับน็อตสองตัวตรงนี้นะครับที่ผมบอกไว้ เดี๋ยวผมจะมายึดให้ดูนะครับแล้วก็สำหรับตัว อาร์ สาม เนี่ย แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะใช้เป็นฐานรองปิดตัวด้านล่างนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยใส่ตัวท้ายนะครับแต่อันนี้ผมจะมายึดให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ยึดกับรูนี้ได้เลย ตัวนี้เราไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็ ยึดทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราค่อยมาขันแน่นอีกทีหนึ่ง สำหรับน็อตนี้ผมจะยึดไว้ทั้งก่อนสองตัวเลยนะครับ พอเรายึดไว้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็มา จัดระยะของตัวท้ายแล้วก็ขันแน่นได้เลยครับ สำหรับตัวนี้ผมก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมา ขันยึดตัวท้ายได้เลย เรายึดประคองไว้แล้วเราไม่ต้องกลัวอีกด้านหนึ่งจะหลุดนะครับ เราขันไว้ได้เลยครับ อันนี้แล้วแต่ทุกคนถนัดนะครับว่าเราจะยึดขันจากหัวด้านล่าง หรือว่าเราจะใช้ตัวด้านบนขันเข้าก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็ขันแน่นก่อน สำหรับตัว อาร์ สาม นะครับ เราก็สามารถใช้น็อตตัวเดิม ถ้าเกิดใครยังใช้ท้ายเดิมอยู่นะครับ เราเอาน็อตตัวเดิมเนี่ยมาใส่ยึดกับตัวท้าย Buffalo ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะพอดีกับรูเดิมแล้วก็ ตรงรูของมันด้วยครับ ทีนี้พอเราไข ตอนนี้เราก็ไขแน่นได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวขาของตัวท้ายสั้นเนี่ยมันจะพอดีกับช่องของท้ายเราของเดิมเลยนะครับ ทีนี้ผมไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดู ตัวด้านล่างนะครับ อ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวท้ายเนี่ยเราก็จะเข้าช่องสองตัวนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับตัวท้ายเนี่ยเราก็พับเก็บหรือว่าปรับระดับเข้าออกได้เลยนะครับ ตามนี้เลย สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นขายึดของไฟเลี้ยวนะครับ จะมีให้ทั้งหมดสองข้าง เราก็ยึดกับไฟเลี้ยวเดิมได้เลย หรือว่าตัวไฟเลี้ยวแต่งก็ได้นะครับ แล้วก็ร้อยสายไฟขึ้น จากช่องด้านล่างนี้ สำหรับตัว อาร์ สาม นี้เราก็ติดตั้งได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าท้ายตัวนี้เขาทำ ขามารองรับอยู่แล้วนะครับสำหรับเกือบทุกรุ่นเลย แล้วก็ตัวนี้ สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับ เวลาเราจะ ติดป้ายทะเบียนแล้วก็พับเก็บไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวท้ายเนี่ย ตรงด้านล่างเนี่ยนะครับ เราก็จะมี ตัวแผ่นรองต่างหากนะครับ ก็ ลูกค้าแต่ละคนก็ไปซื้อมาใส่เพิ่มกันได้นะครับ หรือว่าถ้าจะไม่ใส่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับตัวท้ายตรงนี้ เพราะว่าปกติแล้วท้ายเดิมมันก็จะยึดทั้งหมดสี่จุด แต่ตัวนี้เรายึดสองจุดหน้านี้ก็พอนะครับ สำหรับวันนี้การติดตั้งตัวท้ายธรรมดานะครับ ของแบรนด์ Buffalo Wings ที่สามารถพับหรือปรับระดับได้นะครับ ก็วันนี้ติดตั้งกันได้ง่ายๆเลยนะครับ ใครที่มีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านก็สามารถทำเองได้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะมาติดตั้งกับรถตัวไหนให้ดูกันอีก แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ